สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือเวลาในการอัดยาแรงกับรายการฟ้าทะลายโจรทางสถานีฟ้าวันใหม่วันนี้วันพุธกลางสัปดาห์ 22 ตุลาคม 2557 อยู่กับผมและนทนะครับวันนี้ประเด็นเศรษฐกิจนะฮะ
ครับ ครับ ใช่ครับจะต่อ
ส่วน
ก่อน
ช่วงที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นการเกาะติด
ครับ
ข่าวสำคัญของวันนี้
ครับ
เพราะว่าคุณลุงสะอิ่งนะฮะหลังจากใช้เวลาเดินทาง 10 วันจากบ้านเกิดเมืองนอนจังหวัดแพร่
ครับ
วันนี้ก็เดินทางถึงศาลาศิริราช100 ปีโรงพยาบาลศิริราช
ครับ
เมื่อสักครู่นี้ก็สื่อมวลชนทุกแขนงก็ไปเกาะติดทำข่าวที่นั่น
ใช่ครับคือคักมากเลยมีภาพประทับใจมากมาย
คึกคักมาก เนาะทางสถานีฟ้าวันใหม่ก็เก็บภาพเก็บเสียงมาฝากด้วยจริงๆแล้วมีก่อนหน้านั้นที่คุณลุงไป
ใช่ครับ
ลงนามถวายพระพรใช่ไหมฮะ
ใช่ มีเขาเล่าให้ฟังว่าตรงมันจะมีจุดหนึ่งเป็นภาพประทับใจไม่ทราบมีใครดูทันบ้างคือตอนที่ก็อ่ะวิ่งเข้ามาคือคักนักข่าวรอประชาชนอื่นๆรอเอาใจกันเสร็จปุ๊บก็จะต้องมีด้านขวาเนี่ยฮะก็จะเป็นโซนที่เอาไว้มีเขาเรียกอะไรสมุดลงนามถวายพระพร
วิ่งเข้ามา เอาแจกัน ฮะ ครับ
ให้ประชาชน มาลงนามอะนะ
อืม
แล้วพอตอนถึงคิวคุณลุงสะอิ่งเนี่ยคุณลุงก็ไปนั่ง แล้วก็คือด้วยสภาพที่วิ่งมา
อืม
จากเยอะเหงื่อเยอะสกปรกว่างั้นเถอะคราวนี้พอก่อนจะจับปากกาไปเซ็นเนี่ย
เหงื่อ ครับ
คุณลุงก็ทำท่าเหมือนกับว่าขออะไรสักอย่างหนึ่งจาก
ขออะไรอ่ะ จากเจ้าหน้าที่
จากเจ้าหน้าที่ เสร็จแล้วทุกคนก็งงว่าขออะไรขอผ้าเช็ดมือ
ฮะ อ
คือก่อนที่จะ
ืม
จับปากกาเพื่อไปลงนามในสมุดเล่มนั้นเนี่ยเหมือนกับขอทำตัวให้สะอาดก่อนก่อนที่จะเซ็นซึ่งมันเป็นจุดเล็กๆที่
อ๋อ อืม
สะท้อนบางอย่างได้ดีทีเดียว
อืมอืมอืมคือคุณลุงถือว่าพิธีกรรมที่กำลังทำอยู่ตรงนั้นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะ
ครับ ครับ ครับ
ถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงแค่การเดินทางไปแล้วก็ไปจรดปากกาเซ็นลงนามว่าข้าพระพุทธเจ้านายนั้นนางสาวโน้นนางนี้นะแต่ว่าก็สำหรับคุณลุงแล้วก็ถือได้ว่าเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตที่ได้มีโอกาสร่วมแสดงความกตัญญูกตเวทิตาต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ
ครับ ใช่ ครับ
อ้าว นะ เดี๋ยวคงได้ติดตามข่าวกันตลอดช่วงเย็นไปถึงช่วงค่ำ
ครับ
น่าจะได้มีการสรุปข่าวมาเกี่ยวกับลุงสะอิ่งนะฮะ
ใช่ครับ
ว่าเดินทางอะไรอย่างไรแล้วก็ วันนี้พรุ่งนี้เชื่อว่าหลายรายการน่าจะเอาคุณลุงไปออกเนาะ
ครับ นัดสัมภาษณ์อะเนาะ
สัมภาษณ์โน่นนี่นั่น
ครับ
เอาติดต่อผ่านกันทุกช่องทางคุณผู้ชมครับ SMS 4642123 Facebook Twitter เว็บไซต์ก็ทยอยขึ้นให้ด้านล่างของจอแต่วันนี้เราขอย้ำนะครับ
ครับ ครับ
เราไม่ได้ย้ำกันนานแล้วสำหรับการรับข่าวสารจาก Blue Sky SMS
ครับ
การรับข่าวสารของ Blue Sky SMS นะฮะก็เนี่ยส่ง SMS เข้าไปที่โทรศัพท์มือถือของคุณ
ง่ายๆเลย
อ้าวก็หยิบมือถือขึ้นมานะฮะ
อ่า
กดดอกจัน414 22 22 11
ครับ
แล้วโทรออก ย้ำอีกครั้งนะฮะ วิธีการที่ง่ายที่สุดคือโทรออกจากโทรศัพท์มือถือของคุณครับ กดดอกจัน 414 24 ตัว 11 แล้วกดโทรออก
ถ้าเกิดใครงงนะเดี๋ยวนะอาจจะมีเหมือนกับว่า คุณผู้ชมบางท่านอาจจะไม่ค่อยเชี่ยวชาญเทคโนโลยีใช่ไหม
อ่า ครับ
ก็หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา
ขึ้นมาเลย
รุ่นไหนก็แล้วแต่
อ่า
ทำท่าเหมือนจะกดโทรออกหาลูกหาเพื่อนหา
กดโทรออก อ่า
ทุกคนนะ
ครับ
แล้วก็เตรียมกดเบอร์เหมือนเวลาจะโทรออกเลยถูกไหมฮะ
อืม ฮะ
ซึ่งพอจะกดเบอร์ปกติมันจะต้องขึ้นด้วย
กดเบอร์ ศูนย์
08อะไรก็แล้วแต่หรือ 02งี้ใช่ไหมครับเปลี่ยนเป็นกดดอกจัน
อ่า อ่า ครับ
หาดอกจันให้เจอก่อนแล้วมองที่สีเหลืองอย่างเดียวนะครับ
อ่า เหลืองข้างล่างนะเหลืองข้างล่างสุด
สีเหลืองที่เป็นเลขนะอื่นไม่ต้องมอง
ครับ
แล้วก็หยิบกดตามเลยนั่นน่ะดอกจัน
สี่
0อะไรเนี่ยไม่ต้องมีนะ
ไม่มี
ดอกจันอย่างเดียว414
สอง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 
2 2 2 2 1 1
อืม
4 1 4 2 2 2 2 1 1แล้วไง
ครับ โทรออกเลย
กดโทรออกปกติเหมือนเวลาจะโทรหาเพื่อนอ่ะ
กดสีเขียวอ่ะ
ใช่อันนี้ไม่ต้องงงเพราะมันเป็นโค้ด
อื
รหัสของเครือข่ายของเขาไม่ต้องมีศูนย์อะไรทั้งสิ้น
ม ครับผม อ่าฮะ
กดโทรออกเสร็จปุ๊บเอาหูฟังเลย
อ่า
จะมีเสียงพูดว่า ประมาณว่าขอบคุณค่ะ
อ่า ขอบคุณที่ใช้บริการ
ที่อะไรอย่างนั้น
อืม
เพราะฉะนั้นก็เนี่ยฮะตามนี้เลย
วันหนึ่งประมาณสัก7ข้อความ8ข้อความ
ใช่ถ้าเกิดกดตามไม่ทันก็เอาปากกามาจดก่อนก็ได้นะครับว่าดอกจัน414222211 หรือพอเอาปากกามาจดแล้วใช่ไหมก็ไปเอามือโทรศัพท์ของคนอื่นในบ้าน
ครับ อืม อืม อืม
ในขณะที่เขาไม่ได้ใช้
ทำไมอ่ะ อ่า
หยิบของคนอื่นขึ้นมา
อ๋อ
แล้วก็สมัครให้เขาด้วย
สมัครเลย
ใช่ฮะ
สมัครให้คนที่คุณรักด้วยนะครับเออ
ใช่ถูกต้องครับ แล้วข่าวเนี่ยก็จะเข้ามาในSMS ระบบ SMS เนี่ยวันหนึ่งเนี่ยหลายข่าวมากตั้งแต่ตื่นมาปุ๊บอัปเดตรู้เรื่องก่อนเลยว่ามีเรื่องอะไรที่เป็นประเด็นสำคัญในวันนี้บ้าง
มีเลย ครับ
ซึ่งเป็นข่าวที่ควรจะรู้นะ
ครับผม
เนี่ยอย่างล่าสุดครับเวลาก่อนหน้านี้20นาทีตรงเวลาเหตุการณ์พอดีเลยก็เขียนว่าสำเร็จลุงสะอิ่งเดินวิ่งจากแพร่ถึงสิริราชเข้าลงนามถวายพระพรในหลวง
เออ
จบละ
โอเค
หรือณวินาทีที
อืม
่อะไรดีอะ
ข่าววันนี้ตอนเช้ามีไหม
ที่ วันอังคารครม.เห็นชอบมาตรการชาวสวนยางอย่างเงี้ย
อืม โอเค
ถ้าคุณเป็นคนใต้ก็จะรู้ว่าอะไรอย่างนี้เป็นต้น
ครับ ครับผมนะค่าบริการ45บาทต่อเดือนนะครับวันละบาทกว่าๆ
ครับ วันละบาทกว่าๆไม่ถึงสลึงเกือบสลึงเนาะ
ตกข้อความหนึ่งไม่กี่สลึงอ่ะ นะ ครับผมเอาละมาวันนี้วันพุธกลางสัปดาห์อัปเดตกันเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจเพราะว่าวันศุกร์นี้รถไม่อยู่ด้วยเดี๋ยวเดินทางไปต่างจังหวัดนะ
ไม่อยู่ครับขออนุญาต ลาแล้วก็
ครับ
คือเอาว่าเรื่องนี้ครับค้างมานานแล้วคือสรุปของเนื้อหาปฏิรูปด้านการเงินการคลัง
ครับผม
ซึ่งรายงานฉบับนี้เนี่ยครับอยู่ในหนังสือที่ชื่อว่าแนวทางการปฏิรูปประเทศไทย
อ่า
จัดพิมพ์โดยคณะกรรมการปฏิรูปหรือว่าคปร.
ครับ
ถ้าใครตามข่าวการเมืองช่วงปี 5 2 5 3 5 4 เยอะๆเนี่ย
ครับ
จะคุ้นเคยกับคำว่าคปร.
อือฮึ
ดี แล้วก็คปร.เนี่ยเป็นคณะกรรมการที่นายกอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
ครับ
จัดตั้งขึ้นเมื่อปี 2553 จัดตั้งขึ้นเนื่องอะไร
อือฮึ
เพราะว่ามันตอนนั้นมันมีเหตุการณ์
อืม
แล้วก็คนก็โวยวายว่ามันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างทางสังคมนู่นนี่นั่นต้องปฏิรูป
ครับ
นายกอภิสิทธิ์ตอนนั้นก็เลยอ้าวก็ปฏิรูปก็
ก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมา
ให้คณะกรรมการขึ้นมาปฏิรูปอะไรกันดี
อื ม
ซึ่ง ประธานก
คุณอานันต์ปัญญารชุน
็คุณอานันต์ปัญญาชุนอดีตนายกอีกท่านหนึ่งถูกไหมฮะแล้วก็สุดท้ายเนี่ย
ครับ อืม
มีการยุบสภาไปเมื่อ3 กรกฎาคม 54 แต่ว่า
ครับ
ผลของการทำงานคณะกรรมการปฏิรูปชุดนี้เนี่ย
อืม
ก็สำเร็จลุล่วง
ฮะ
ไปในระดับเยอะทีเดียวละ
ครับผม
จนกระทั่งก็เนี่ยฮะส่งงานต่อก็มีการทำหนังสือออกมาซึ่งก็คือหนังสือเล่มนี้
อืม อือฮึ
แล้วหนังสือเล่มนี้แนวทางการปฏิรูปชุดนี้เนี่ยขอแยกมาเป็นส่วนการเงินการคลังโดยเฉพาะได้ประมาณตามนี้ฮะตามกันมาเลย
ครับ โอเค ตามกันมานะเริ่มต้นครับ
ครับ
การทำให้การคลังมีความยั่งยืนใช่ไหมฮะข้อที่1คือ
ครับ
ห้ามกู้หนี้สาธารณะเพื่อชดเชยขาดดุลงบประมาณ
อันนี้คือสรุปตบมาสั้นๆนะ
อืม
คือข้อเสนอหนึ่งคือห้ามกู้หนี้สาธารณะเพื่อชดเชยขาดดุลงบประมาณคือเอาว่าเขาบอกว่าหลักๆเนี่ยเวลาเราตั้งงบประมาณเกินดุลหรือขาดดุลหรือสมดุลเนี่ยซึ่งปีนี้คือขาดดุล
ครับ
250,000 ล้านใช่ไหมฮะอย่างนี้เนี่ยห้ามไปกู้มาโปะให้มันบัญชีมัน
อือฮึ
balance
อือฮึ
สิ่งที่เขาจะให้กู้มาได้เนี่ยคือการกู้มาลงทุนเท่านั้น
ครับ
คือกู้มาลงทุน รถไฟกู้มาลงทุนเรื่องน้ำอย่างเงี้ยเท่านั้นถึงจะได้เพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็นเหมือนกับว่าประเทศที่จะต้องมีภาระดอกเบี้ย
อืม อืมอือฮึอือฮึ อืม
แต่สิ่งที่เอาเข้ามาคือเข้ามาในงบประมาณเหล่านี้เนี่ยมันก็เลยจะแปลว่ากู้เข้ามาเพื่อใช้ประจำซึ่งมันก็คือเหมือนกับจ่ายไปเรื่อยๆจ่ายไปเรื่อยๆแต่ถ้ากู้มาลงทุนก่อให้เกิดสิ่งที่จะมีรายได้กลับเข้ามาในอนาคตอย่างนั้น
อืมอืม อืม อ๋อ
สมเหตุสมผลมากกว่า
ครับผม
อันนี้คือสรุปคร่าวๆนะครับข้อ1 ถัดมาข้อ2เขาบอกว่าจะต้องให้รัฐบาลเนี่ยมีการเสนอแผนรายได้รายจ่ายแล้วก็แผนหนี้ต่อสภาทุกปีเมื่อรัฐบาลเข้ารับตำแหน่งแล้วก็หลังจากนั้นทุกๆปีเอาว่าสมัยตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เขาต้องโชว์กันในสภามีแค่รายจ่าย
อืม อืม ครับ อืม ครับ
ถูกไหมพรบรายจ่ายแต่ละปีจะจ่ายอะไรยังไงยุทธศาสตร์ไหนกระทรวงไหนจังหวัดอะไรต้องบอกละเอียดแต่ไม่เคยมีใครพูดถึงรายได้เลย
อืม ฮะ เออ
ว่าไอ้นโยบายที่รัฐบาลทำเนี่ยมันทำรายได้ให้ประเทศมากน้อยแค่ไหนยังไงบ้าง
อือฮึ
ไม่มีเขาเสนอให้มี
โอเค
แล้วก็มีแผนหนี้ด้วยว่า
อืม
อะไรจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะก่อหนี้เท่าไหร่ยังไงแล้วรายได้ที่เข้ามาเนี่ยเอาไปจ่ายหนี้พอไหม
ครับ อือฮึ
อย่างนี้เป็นต้น
โอเคทั้งหมดทั้งปวงที่เรากำลังพูดอยู่นี่คือยังไม่ได้เกิดนะคือเป็นแค่แผนที่เสนอนะฮะ
อาจจะไม่ได้เกิด คือแผนที่เสนอตอนนั้น
อะฮะอะฮะ
ซึ่งสปช.ในปัจจุบันนี้
ควรรับไปพิจารณามาก
ถ้าเกิดว่านี่ฮะอย่างในฝ่ายเศรษฐกิจก็ไปเอาชุดของคุณอานันต์เนี่ยมาดูแล้วก็ปรับแต่งให้เข้ากับสิ่งที่ตัวเองจะทำก็โอเค
อืม ครับ ครับผม ข้อ3คือควรห้ามมิให้ธกสรับจำนำสูงกว่าราคาตลาดโอ้นี่
ใช่ครับคือ
กำหนดไปเลยเหรอ
ถูกอันนี้คือตรงเป๊ะเลย
เออ
ซึ่งไอส่วนข้อนี้เนี่ย เกิดขึ้นก่อนที่จะมีจำนำข้าว
ซะอีก
ของคุณยิ่งลักษณ์ด้วยนะแต่จำนำข้าวเนี่ยมีมานานแล้ว
อืม อ่า
คือมีมาก่อนหน้านั้นอยู่แล้วคือการ
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรอุดหนุนราคาที่สูงกว่าตลาดเนี่ยมันทำให้ธกส.กลายเป็นเหมือนกับว่าต้องมาแบกรับภาระอย่างเดียวเงินหมุนเวียนไม่มี
อืม
แล้วก็จะทำให้เนี่ยฮะอย่างที่เห็นว่าผลเสียของจำนำข้าวมีอะไรบ้างถูก
ก็เจ๊งอ่ะ อืมนะ
ข้อ4คือปฏิรูปกิจการเฉพาะธนาคารเฉพาะกิจของรัฐที่ซ้ำซ้อนของเอกชนบางอันก็ไม่จำเป็น
เออ เออ
บางอันที่ชื่อว่าอย่างแบบ SME ดัน ไม่ดูแล
SME Bank
SME ไปดูแลรายใหญ่
อืม
อะไรอย่างเงี้ยคือธนาคารอิสลามก็ไม่ได้ดูแลอิสลามแต่ไปดูแลอย่างอื่นอย่างเงี้ยฮะ
อืม อืม ดูแลทุกคน
คือเอาว่ามันไม่ได้แบบตอบโจทย์หรือตรงโจทย์ขนาดนั้น
อืมฮึ ครับ
แล้วก็ถัดมาครับอันนี้คืออาจจะโยงกับเรื่องพลังงานได้ทีเดียวคือปฏิรูปวิธีการให้สัมปทานทรัพยากรของรัฐ
เออ ครับ
ทั้งพลังงานทั้งทุกๆเรื่องหรือรวมถึงสิ่งที่อยู่ในอากาศด้วยพวกสัญญาณเครือข่ายโครงข่ายอะไรต่างๆนานาเนี่ยอันนี้ก็เกี่ยวด้วยนะฮะ
อืม อือฮึ อือฮึ อืม ฮะ
ในรายละเอียดขอไม่แตะ
ครับผม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งฮะอันนี้คือตรงกับกระทรวงการคลังคือว่า เขาบอกให้ ปฏิรูปหน่วยงานการจัดเก็บภาษี
ครับ
ควรรวมภาษีกรมภาษี3อันไว้ด้วยกันแล้วก็เรียกมันว่า
อืม
Board of Tax
อ๋อ
Commissioner เลยก็คือเอาว่ามันจะได้ดูให้มันเป็นระบบมากขึ้นอ่ะตอนนี้คือแยกแยกแยกใช่ไหมมันเป็นระบบที่
เออ ครับครับ
มันก็เก่านะ
อืม
ที่เหมือนกับแยกว่า รายได้ภาษีจากไหนเก็บเข้ากรมไหน
อืม
อันนี้ถ้ารวมแล้วบูรณาการไปเลยเพราะว่า ลักษณะของธุรกิจสมัยนี้เนี่ยมันสอดคล้องกันไปหมด
อืมมันต้องเสียทั้งสามตัว
บางทีมีทั้งมูลค่า ใช่
เออ
บางอันมีทั้ง3ตัว
อ่าฮะ
นิติบุคคล
ครับ
มีธุรกิจเฉพาะด้วยมีสรรพสามิตมีอะไรบางทีเสียแบบบางคนก็บอกว่าซ้ำซ้อนถ้าในมุมคนเสีย
อือฮึ อืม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  ครับ
เสียแล้วเสียอีกเป็นต้นหรือถ้าในมุม สรรพากรเนี่ยเอ้ยซ้ำซ้อนก็ make sense
อืม
ว่าอย่าให้เขาซ้ำซ้อนสิ
อือฮึอือฮึครับ
ก็ได้แต่ในส่วนนี้เนี่ยเขาบอกว่า ผลประโยชน์ของมันเมื่อเชื่อมโยงกันแล้วเนี่ยมันก็จะมี ความอิสระ ไม่ได้ต้องมาแบบเธอศุลกากรฉันสรรพสามิตอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แล้วก็ การจัดการบุคลากรก็จะโอเคขึ้นด้วยไม่มีคนของนักการเมืองพรรคการเมืองเข้ามา
อืม ครับ
วุ่นวายบางคนอาจจะเก่งเรื่องศุลกากรแต่ไปแบบไปอยู่อีกกรมนึงก็ไม่ใช่เรื่องเงี้ยฮะ
อืม อือฮึ
แล้วที่สำคัญเนี่ยถ้าเกิดมันดูกันได้อย่างโยงเป็นระบบแล้วเนี่ย มันจะเป็นเครื่องมือหนึ่งในการช่วยลดคอร์รัปชันด้วย
อืม อือฮึอือฮึอืมเพราะว่าหน่วยงานหนึ่งจากเดิมต้องไปสามกรม
อ่า
ก็ไปที่เดียวเนี่ย
เออจบ
ไป Board of Tax Commissioner อะไรเนี่ยนะฮะที่เดียวจบเลย
ถูกถูกครับ ใช่
นะก็ลดการเขาเรียกว่าลดความซ้ำซ้อนที่ต้องไปติดต่อหน่วยงานราชการอ่ะ
ถูกต้อง
อืมเนาะ
แล้วพอมันเป็นบอร์ดใหญ่รวมคณะกรรมการรวมเนี่ยไอการจะไปหัวย่อยๆแยกๆกับอะไรเงี้ยก็จะไม่ค่อยมี
อือฮึอืม ครับผม
ถัดมาครับคือเรื่องควบคุมแผนงานของกองทุนนอกงบประมาณ
<coughs> นี่คืออะไรเนี่ย
กองทุนนอกงบประมาณเนี่ยคืออย่างเช่นอย่างเมื่อกี้เราคุยไงเรื่องแบบสาธารณสุข
อ๋อ
จะมีกองทุนนั้นนู่นนี้
ฮะ
ถูกไหมหรืออย่างของมหาดไทยก็จะมีกองทุนต่างๆนานาหรือล่าสุดกองทุนสตรีของรัฐบาลยิ่งลักษณ์อย่างเงี้ย
อืม อืม ครับ
กองทุนสตรีรัฐบาลยิ่งลักษณ์ที่เหมือนแต่งตั้งพี่สาวเป็นประธานอย่างเงี้ย
อืม อาๆๆๆๆ
แล้วก็ แล้วก็คือวัตถุประสงค์ของการที่ให้เงินไปในกองทุนก็อาจจะเพื่อพัฒนาบทบาทสตรีแต่จริงๆแล้วคือการเอาไปใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองโดยเข้าทางสตรี
ครับ อือฮึ อืม อืมก็คือไปหาหัวคะแนน
อย่างเงี้ย ถ
ที่เป็นสตูรี
กคือเป็นเงินหวานเพื่อทางการเมืองเท่านั้นอย่างเงี้ยหรืออาจจะมีกองทุนอื่นๆนอกงบประมาณเช่นกองทุนน้ำมันก็ถือว่านอกงบประมาณนะ
อืม ฮะ ครับ
เหล่านี้เป็นต้นก็คือจะต้องจัดการผ่านมีแผนงานผ่านกระทรวงการคลังที่มีการพิจารณา
อืม
เงินเหล่านี้ด้วยเพราะนอกงบประมาณบางทีมันมหาศาลด้วย
อือฮึ อืม
คือคนของนักการเมืองบางทีไม่ได้ต้องแบบอยู่ในระบบหรอก
อืม ฮะ
ส่งไปคุมกองทุน
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยก็อีกเรื่องหนึ่ง
อืม ก็กินได้เนาะ
ใช่
อืม
ถัดมานะเรื่องการเหลื่อมล้ำ เราต้องเบรกไหมอ่ะ
ครับ อืมอีกเอาอีกข้อ
เหลื่อมล้ำก็ได้
เอาเหลื่อมล้ำเอาให้จบตรงนี้เลยฮะครับ
อ่ะถัดมาเรื่องความเหลื่อมล้ำต่อกับด้านการคลังนะเขาบอกว่าอย่างแรกเลยซึ่งทำอยู่เก็บภาษีที่ดิน
อืม ครับ
อันนี้พูดเยอะละก็คือตรงกันชุดคุณอานันต์กับชุดนี้แล้วก็มีเรื่อง
อืม ฮะ ครับ
negative income tax อันนี้ติดเอาไว้เหมือนกันยังไม่ได้เล่าอย่างละเอียดว่าคืออะไร
อ๋อ เออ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 
นี่ก็เป็นแผนมาตอนนี้แหละก็คือสั่งให้เริ่มเอ้ยแต่ว่าไอ้ชุดเนี้ยพอมีการบอกว่าทำ
ครับ
negative income tax เถอะ รัฐบาลกระทรวงการคลังในสมัยคุณอภิสิทธิ์เนี่ยก็สั่งให้สสคเนี่ยเริ่ม
ศึกษา
ศึกษาให้เข้มข้นมากขึ้นซึ่งเขาเนี่ยศึกษามาก่อนอยู่แล้ว
อืม
ก็ สุดท้ายเนี่ยก็สำเร็จลุล่วงมาได้ดีแต่2 ปี9เดือนเนี่ยไม่มีใครแตะอะไรเหล่านี้เลย
ครับ อืมอืมอืม
รัฐบาลใหม่ก็เลยเข้ามาแล้วอ้าวอันนี้เสร็จแล้วเหรอไหนเอามาลองทำซิเผื่อช่วยคนจนได้แต่ริเริ่มในสมัยตอนนู้นที่มีชุดนี้เสร็จ
อืม โอเค ครับผม
คือหลายเรื่องพอเราแบบ โยงเรื่องจับแตะติดเนี่ยมันจะรู้เลยว่า
เนาะ อืม
ใครที่มันเข้ามาทำเริ่มไว้ตรงไหนแล้วใครที่มันของดีๆไม่แตะแตะแต่ของที่กินได้อย่างเงี้ยก็
เริ่มไว้ตรงไหน อื ม อืม อื ม
มันก็คือเลยเข้าใจไงว่าอีกฝ่ายเนี่ยเขาเป็นยังไง
ครับผม
เนี่ยฮะแล้วก็มีอาจจะเรื่องสวัสดิการสำหรับคนรายได้น้อย
อืม
อันนี้ต้องชมคุณสมัครนะ
อือฮึ
เรื่องแบบค่าน้ำค่าไฟฟรีรถเมล์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ทำไว้ดีเราเห็นว่าดีเราก็ช่วยสานต่อ
อือฮึ ครับผม นะตอนนั้นรัฐบาลพลังประชาชนเดี๋ยวกลับมาต่ออีกนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับนอกเหนือจากนั้นเดี๋ยวเราจะไปส่องเศรษฐกิจในทัศนคติของคุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์นะ
เดี๋ยวกลับมาต่ออีกนิดนึง ครับ
โอเคครับงั้นตอนนี้พักสักครู่ครับ